สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามากินข้าวอีกแล้วนะจ๊ะ หิวโหยมามากแล้วนะคะ อันนี้คือหมูปิ้งพี่น้องจ๋าได้หมูปิ้ง แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะเนาะ หอนหอนแล้วก็ได้ลาบค่ะทุกคนจ๋าลาบหมูนะคะ มีผักทั่วผักชีลาว แล้วก็สะระแหน่ แล้วก็ใบยี่หร่านะคะเนาะ มากินข้าวด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๋านี่ข้าวสวยหนิงพี่น้อง <laughs> ข้าวสวยนะคะ คือมาจากวัด อืม ของโรงทานพี่น้อง <laughs> แซ่บนัวคือเก่าค่ะ กินข้าววัด อืม มากินข้าวนำกันแล้วจ้า อืมแซ่บมากพี่น้อง ฉันได้ก๋วยเตี๋ยว นั่งกินอยู่ เห็นแต่หัว เอาก็เห็นหัวฉันเองวะ มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ ลาบหมูแบบอะเครื่องแน่นมากอะค่ะทุกคน อร่อย อืม แบบ ข้าวเหนียว ห้าบาท เวฟร้อนๆเลยค่ะ ไปอุ่นมาเมื่อกี้ อืม ตับหมู จับ ติดมืออะ โอ้มันก็ติดมือนี่อะ หมูปิ้งพี่น้อง อืมอร่อย <laughs> แซ่บ ทำผมร่อนด้วยนะ <laughs> งามค่ะพี่น้องผัก สด ผักสดมาก ผักซื้อมาแต่ สามวันที่แล้วพี่น้องใส่ถุงไว้ยังสดอยู่ ว่าไง
ว่าไง
กินบอก กินไหม
กินลาบหมู
เมื่อเรานี่ก๋วยเตี๋ยว
มาแล้ว
อืม เราช่องมาตักอ่ะ ฉันจะกินก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วมากินอันนี้ต่อ
อร่อย
อร่อยไหม ผักสดๆ ข้างในหมู กินกับข้าวกันอ่ะ กินไหมหมูปิ้ง
แล้ว
อร่อยหวานเหมือนอยู่ไทยเลย
ก็
แซ่บเวอร์พี่น้องจ๋ามากินนำกันเด้อจ้า กินข้าวเหนียวแล้วก็มีอยู่ท้องเท่าข้าวเจ้าหรอก ชอบหนัง หนังหมู ผมเริ่มยาวอ่ะ ไม่ตัด ช่างจำเป็น อะไร
จะบอกหมด
หืม
จะบอกหมด ดูดิหัวเล็กจะเป็นวัวนั่นน่ะ
วัวกินหญ้าป่ะ วัวกินหญ้า นี่หน่ะหนังเนี่ยเอ้า
อ่ะ
ขาวขาวขาวเนี่ย อืม อิ่มแล้วก็พอเลยเน็กเด้อ
ขอตับหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวมัดชามหนึ่งละ ก๋วยเตี๋ยวมัดถ้วยหนึ่งพี่น้อง
บาย เออน้องน้องขนมขนม
นี่ อืมกับ ชอบเบิร์นั่นเองนะ ก๋วยเตี๋ยวชามไม่เหลือ นางกินผักเป็นนางชอบผักชี ผักชีลาว สับ
มีซาลาเปาอันหนึ่งเด้อ
อืม หาของกิน
เนี่ย ซาลาเปา
ไหนใส่อะไรสีส้ม
ใส่อะไรวะไม่รู้
ๆแกะดูดู สับน้อง อิ่มละโอ้ยอิ่มแล้วพี่น้อง กินได้ก็บ่หลายดอก แล้วก็หิวอีกบ่เกินครึ่งชั่วโมง ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้ว Ning ก็หิวอีกพี่น้องจ๋าไว้ซ้ำเนาะค่ะเนาะ Ning ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมนะคะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าช่วงนี้ทางนี้ก็หนาวแล้วพี่น้องเก้าองศาสิบองศาเนาะค่ะเนาะเจ้าเช้าก็สิบองศาค่ะ บางวันก็มีแดดบางวันก็มีฝนค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทุกคน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย